ฮอดดงฮอดป่าแล้วครับ
แม่ละก่อนครับ เอาไปแม่ครับ
โอ้ย
ครับแล้วพี่น้อง
พุ่นน่ะ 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 แม่สีหมานก่อนหมู่
คือแล้ว
โอ้ย หมาน บ่แม่นหมา
ครับ
โอ้
เห็ดนางแหล่นะครับ นางแหล่
เห็ดนางแหล่ นางแหล่ นางลำ
เอากระดาษบัตรที่เบา เบาต่อยก่อนแล้วก่อน ครับ ใส่ว่าอาศัยว่าเด้อ เบากันไว้ครับพี่น้อง
บ่มีไผเขาเจ้าเอาเพชรรัสเซียมาถิ่มมาแถวนี้
บ่มาเบา
บ่ได้ใส่หนี้ใส่สินเขาเจ้า สาธุเด้อ ให้ผู้ข้าพ้อเพชรพ้อทองเด้อ
กำลังอยากใหญ่เลยครับพี่น้อง ก็ดอกเอาแก่
หายเงินหายทองจงผุดขึ้นมา
ยังบ่ได้ใส่ไปสัก
หัวกะโหลกนะบ่ติ ป๊าด เห็ดมันปูแม่สี
นี่ดิ เออ เหยียบแล้ว จะเหยียบ
เป็นยัง
เหยียบเสียบ่
ก็จะมาแม่นแท้ โอ้ย
เหยียบเป๊ะเลย เหยียบแล้ว
ตายแล้ว เอาปู เห็ดหยังนี่บ่าวโต บ่คือขาวสากลากอยู่นี่ เห็ดบ้านบ่าวโตอยู่บ่นี่ มาเบิ่งกันน่ะนี่ นี่แม่นอยู่บ่ เห็ดอันที่ว่านั่น บ่าวโตมาเบิ่งกันน่ะ ฮะ
มันมีค่าหน่อยค่ะ
มีค่าแท้
ค่าดุงค่า
พุ่น
นี่พี่น้อง เห็ด
กากซากอยู่พุ่น
แซ่บเด้อครับ เพิ่นสิออกที่หึ่นๆ เนี่ยครับพี่น้อง
ฮะ
ต้มจ้ำแจ่ว
เออ น้ำบ่าวโตน่ะแม่นอยู่
ครับ นี่ของแท้ครับ
เห็ดนางแหล่ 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 โอ้ย คุณน่ะ เห็ดนางแหล่พี่น้องเอ้ย งามงาม เปิดใต้ใบเพกครับ ใบเพกใบโจดนี่ครับ บัดสิโอนหมู่ไปเบิ่งว่ามันเฒ่าเบิดแล้วว่าซั่น บ่าวบอยว่าพ้อเห็ดไข่โพน บัดสิเอิ้นหมู่ไปเบิ่งว่าเห็ดมันเฒ่าเบิดว่าซั่น เอ้ย อุตส่าห์ฟ้าวแล่นไป ฉันเลยหลูบแอวส่งหมดเลย <laughs> เห็นอยู่ พี่น้อง หาไปหามา ปวดขี้ซ้ำ สิขี้ก็บ่กล้าขี้ ย้านเขาเห็น ก็สิว่ามันเห็ดหำฟานซะ นี่เด้
เอา คือหมาแท้
เห็ดเผิ้งนกยูง คนหมานกับหมาน เฮ้ย
โอ้ย นั่นแหละ นี่เราท่านอีกดอก
อุ้ย ผู้ใดเห็ดหยังนี่
คุณก็มีครับ
เห็ดหยังนอนี่นอ
เด้อดังเด้อ เด้อ เด้อดังเด้อ
ตึง ตึง แม่นิดไปไสล่ะ แม่นิด มาอยู่พี้เด้อ
นิดแล้ว
ม่วนเด้อครับพี่น้อง
ห้ามจกตากันเนี่ย เออ ห้ามจกตากันนะ
มันเป็น
กองก้นก้นมันในแต่ละคน
เฮ็ดอันนี้ แลอยู่แลบาง แลแบบบาง
ใจเย็นๆนะลมปานแตก
โอ้ย โอ้ย เนี่ยมึงอยู่เจ็ดสองเทื่อผม
แม่ครับผมเบิ่งเนี่ย เฮ็ดนางแหล่นางแหล่นางลำเฮ็ดข้าวกำกินแสบกินนัว มึงนะพี่น้อง
เฮ็ดหนังหัวกินแสบบ่
แสบอยู่แม่มันนั่นเฮือน เฮ็ดนักแหล่ ต่อเสียบดากข่อย ต่อเสียบดากบาวดินครับ ความทรงจำกลับคืนมาแล้ว <laughs> นี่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 ทายไปทายมาเห็นหน้าเจ้าของและตื่นหาเอ่ย
ด้วย
<laughs> โอ้ยผู้นั้นเห็นนังแหล่แม่แม่ ผู้นั้นหำแม่นเห็นหนังนั่น
เฮ็ดหยัง
หำหน่อยหำใหญ่
นั่นมีแต่ดอกจุ่มๆน่ะ
ผู้นั้น
ดอกงาม
แม่นอยู่ตัวนั้นโจกโคโลอยู่ ผู้แม่ทีเห็นแต่ก้นครับ ห้ามตดใส่กันนะ
ออกเป็นหมู่ครับ
ก็ผมมีบงมีแสดง
อืม
โอ้ยเศร้าเก็บเอาแน่เห็ดนั่นน่ะมาเก็บเอาเห็ดแนวอื่นแน่
บาทเพิ่งกินได้แม่
แม่บ้านเฮาก็กินพอดี
เออเทศนั่งแหล่โมนี่บ้าบอย
งามงามไอ้ เฮ้ยดอกใหม่ๆงามๆสูงๆเลย
เห็ดนางแหล่นางแหล่นางหลัก
สีชมพู
เห็ดชมพู เห็ดนางแหล่ชมพูครับ
สวยสวย
ดอกสวยๆเลยครับขึ้นใหม่ๆเลยครับ จู้
แข็งๆเลยครับ นะ เห็ดนางแหล่พี่น้องเอ้ย
ตกแต่งสวนปลายป่า
ส่องไปน้ำกอโจดพี่น้อง กอเพกกอโจดครับ คุณนะ ดอกนี่
เอาที่ผมติดท้ายให้
เห็นนั่งแหล่มูนี่
บืด
เห็นนั่งแหล่มูนี่
แม่นอยู่ว่าบ้าวโตนี่
ใช่ครับแม่นเลย
ฮะ
มันจีบใหญ่บ่ล่ะ
จักแล้วเบิ่งไปแย่งแบบไปแย่งไปแย่ง
บ่โตบ่โตเก็บเอา
เอาออกที่ราคาเนี่ยบ่โตเก็บเอาโอ้ยเฒ่าเอาไปเฮาบัดนี้เอาซะบ่เอา
มันบ่ได้เฒ่าได้สี่ดอกนี่
เอาซะเบิ่งแล้วคือเจ้าของพุ่นเอาแล้ว
โอ้ย จักเฒ่าอยู่ไส
เฮ้ยบุญบุญแม่สี
ตาหน่อยพุ่นโลสิเต็ม
เออ
โอ้ยมันบ่ได้เฒ่า
ครับละ
เฒ่าใส่
มันแม่นบ่ละอันดอกสีขาวจะเอาดัน
แม่นเฮ็ดดิน
สามดอกมันบ่ได้
เออแม่นอยู่นี่สีอ่อนๆ
แม่นบ่
อ่อน
ว่าสิเอาบ่เอาดอกเฒ่าเขาลง
โอ้ย
แค่นี้กัน โอ้ยเฒ่าแล้วนี่บ่เอาดอก
ดอกได้เท่าๆก็ทิ่มไว้เฮา
บ่เฒ่าเลย ตอนนี้จะบ่ได้เขา
เอ็ดดังแหล่พี่น้อง ว่าดอกงามแท้ครับแม่แม่ครับ
ผมบ่ได้ตั้งเนี่ยแจ๊บจับเอาเลย
ปาด เอ็ดนางแหล่ ก็แป้งครับ ดอก นางแหล่พี่น้อง นางแหล่พี่น้อง เขาก็คนเก็บ
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดอันนี้เลย
โอ๊ย
คุณน่ะโอ้ยพี่น้อง
เก็บเอาดอกงามๆมันน่ะ เอาดอกเขามัน ดอกสวยๆมันน่ะ
พี่น้อง ตำแก้วสัน คุณน่ะ
เต็มตาแล้วบ่
เฮ็ดนางแหล่ เฮ้ยพี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง เฮ็ดนางแหล่เฮ็ด โคกเฮ็ดคา
เอาผมลักเบิดเฮ็ดขา
พี่น้อง คือผู้เก็บนี่แหละ
เนี่ย บ่เอาเลยครับ เป็นผู้เฒ่าเก็บซะมันเฒ่าแล้ว
โอ้ย
ผู้หนุ่มเขาสิเก็บแต่จูมแต่จีมันดอก
โอ้ย
เราก็เก็บกระดอกเขานั่นล่ะ
นี่ครับเฒ่าแล้วบ่นี่
เข้าแล้ว
ผู้ใดคนบ่
เข้าแล้ว
คนบ่เฒ่าคือเห็ด
เฮ็ด
แต่เขาว่ามันเสียอยู่
ย่างไกลหลายก็เมื่อยพี่น้องโอ้ยเตะต่อ เศร้างาบงาบ
เป็นยังคือเมื่อย
บ่งบอกถึงความชราภาพของมนุษย์ <laughs>
ใส่ดอกเจ้าน้อยก็ได้เงินเดือนอยู่ให้มันได้ด้วยหรอ
สิได้น้ำเขาบ่บุ
บ่ได้บ่
<laughs>
ว่า จะคิดจะข้าว กลัวสิฮอด
โอ้ย
กลัวสิฮอดเพิ่นสิบ่ได้บ่60 ปีสิบ่ได้ขั้นบ่
นี่เขาไปข้างหน้าห้องที่หกเลย
โอ้ครับไปทางใด
ไปบูไปเลย บูพี่น้องบู ผู้ย่างข้างหน้าห้ามตดเด้
โอ้ย บ่มีบ่กอเลยได้
คนเดินข้างหน้าห้ามตดนะ
โอ้ผมก็สิทำยิบได้
กออะไรก็กออะไรล่ะนี่
ก็อะไรครับพี่น้องเห็นแล้ว
กออะไรอ่ะ
มันขึ้นเหี่ยวบ่ล่ะ บ่ค่อยมีเท่าไผครับ ไผมาพอก็เอาเบิด
เดี๋ยวเอาไปส่งได้
ครับ โอ้
โอ้ยมาหกแต่พี่น้องพูดนะ
ย
ย่างไป
ทางยาง
ข้าไปเด้
ครับว่าจะดินอยู่ข้างหลัง มา
อย่างไป
ครับเสียงพ่อบาวพี่น้อง
โต๊ะ คนนั้นเห็นนังแลโต๊ะ
ไปแม่
โต๊ะ
ออดมาหลายครับเบิ่งครับพี่น้อง
เบิ่งแน่พี่น้องปลาเพียกถ่วมหัว
เดี๋ยวผมก็ได้
เอาเปื้อเฮ็ดหยังนั่นคือขาวโจกโพกอยู่ข้างล่าง
โตนั่นก็มี
โอ้ยพี่น้องเอ้ยขาวโจกโพก
คุณขาโจกเกินหา
พุ่นน่ะอุ้ย
โคกวันนี้จังยั่งครับพี่น้อง
พุ่นน่ะ
ใส่บ้าพี่ใส่แม่
อยู่พี่อยู่พี่แม่บ่มีคนมาข่มขืนเนี่ยบ่
โอ้ย
บ่มีคนมาข่มขืนเนี่ยบ่
มาอยู่โทกมันไม่คนมาข่ม
เออ
โอ้ยแล้วสิบ่ได้เก็บเห็ดเลย โอ้ย มูลเบิดเห็ดนี่
เออ มาหกมา ระวังเด้อพี่น้องเด้อ
ครับพี่น้อง
อุ้ย
นี่ให้มีครับพี่ครับโอ้ยเห็ดอิหยังครับทุกคุณ
แม่นอยู่บ่โจ้บ้าตัวนี้แน่นี่
แม่นครับแม่นโอ้เห็ดขาครับ
เฮ็ดคาพี่น้องเฮ็ดคาอ่อนๆพุ่นน่ะ
โอ้ยคุณหนักมันเข่า
หมูอ่อนๆงามๆเลยมึงเนี่ย
เอาในลูกมันดอกนึงนะโต
เห็ดมันแดง
เสีย
ฮัลโหล เออ อยู่โคกพี่ละฮะ
แม่เสีย
ไปอยู่ป่าพี่เหรอ บ่เป็นหยัง
เอาคือมีดเถอะบัดนี้บ่มันเขาเอาไปโคมขืนหรอบ่
นอนหน้าแม่สิไปนี่
เฮ้ยแม่
มาเด้อมาเด้อ
มาเด้อบ่าวตัวเข้าไปโคมขืนเด้
อันใด เขาเจ้าเพื่อนนั่นหมดเลย เป็นมาบ่
ให้ ให้
ผู้ใด
แม่สี
เบิดละตัวแถวนี้
ห้องย่านคนเอาไปข่มขืน พี่น้อง แม่งกินก่อน พุ่นดอกงามๆเลยครับ เห็ดนางแร่ครับ บรรยากาศป่าเห็ดพี่น้อง ป่าเห็ด บ่าวบอยก็มาแล้ว เฮ็ดหยังบ่าวตู่
เฮ็ดหยังครับเฮ็ดมันปู
เฮ้ย
เฮ็ดหยังอ่ะ เก็บไปที่เขาหมด
ปลาของบ่าวบอย เต็มกระตา ใส่
ปลาครับพี่น้อง
เออเห็ดไข่
เห็ดไข่ เห็ดไข่เห็ดบาบอย
เสื้อแดงเสื้อแดงโคนนั้นเป็นใคร คุณครับพี่ซีก็ได้เต็มตาครับพี่น้อง ข้าวนางอุจุอุจุว่าแต่บุญ ครับเป็นนี้ก็เห็นแต่หมวกแดงมาเด้อ
เออเนี่ย
อุ้ยอยาก
เออเนี่ยมองนี่ไหม
เอางัวมาปล่อยใส่บางเด้เนาะ คาราวานหาเห็ดนะครับ
โอ้ยก็บ่ตัดตีนเห็ด
ไอ้ผู้คนเชี่ยวชาญในเฮ็ดครับพี่น้อง
โอ้เห็นอยู่ครับเห็นอยู่ คุณน่ะ
สำคัญครับ
คุณพี่น้อง โอ้ย
น้ำไป
คือบานแล้ว
เดี๋ยวดอกวะ
นี่ดิ
ให้เก็บไว้เลยนี่สองดอก
สีชมพู อุ้ยปลาเพียกกับมาหกแถพี่น้องเอ้ย ที่บ่ได้จ้างหมอทำมาเบิ่งหาเอาบ่
เปิดที่เราเปิดทีนี้ที่เรา
เออ
ถามทีนี้มาทางออกอยู่ไส
อุ้ยตะกะแตนเขียวใหญ่
หมอทำกับอันดูบ่ถึง
หมอทำก็เห็นบ่เห็นหู แต่ละมองออกบานโอ้ย ขาก็คองเขี้ยคองแข้ง
ครับกำลังถามทีนี้ครับพี่น้องว่าทางออกที่ไหนคนที่เป็นตะแกเยี่ยนที่ใหญ่ตังเลย ทีนี้ก็จะติดต่อคือว่าถูก
สิริทางออกอยู่ที่ไหน ไอ้พวกมึงมุ่นเข้ามาทำไม แดงครับ โอ้ย จะเป็นเมื่อยพี่น้อง ขามดงขามดอน
ก่อขึ้นหนอกเดียวบ่ทายกับเอาหลุด คือลำบากว่าเกี่ยว
เห็ดไข่เขียวครับ ครับผม โอ้ย เห็ดไข่เขียวพี่น้อง โอ้ย เศร้างาบงาบพี่น้องเอ้ยย่างไกลหลายก็ได้ โอ้เห็ดไข่เขียวเห็ดไข่เขียว พี่น้อง ผลงานการหาเห็ด บ่าวดิน แม่สี แม่นิด บ่าวบอยครับ เอ้ย บ่าวโตครับ ของบ่าวดินครับ ของแม่สี นี่ของแม่นิด
ล้นกระตามาเลย
ของบ่าวโต
มีตาใส่
ครับคุณครับ พระเอกใหญ่มากเลยครับพี่น้อง ว่าเป็นถือเขาข่มขืนมาแล้ว โอ้ย อีหลีเดี๋ยวเบิ่งท่ายางเดี๋ยวเป็นเสียองค์คะมาเลย
เปิด
เห็ดไข่
ของบ่าวบอยเต็มกระตา
เห็ดบ่าวบอยตัวนี้จะมาเห็ดไข่จังได๋ เอ้ย พี่น้อง มึงเนี่ยเห็ดมื้อนี้ครับ
เปิด
บ่าวโตคัก เอ้ย พี่น้องมึงเนี่ยครับผม ตาบ่าวบอย ตาบ่าวโต ตาพี่สี ตาพี่ดิน ตาพี่แม่นิดครับ
ครับผม ครับผม
ไปบ่ได้
บ่าวดิน บ่าวโต แม่นิด แม่สี กะสิพากันกลับล่ะครับ
ครับ
ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง ร่ำรวย สุขภาพแข็งแรงนะครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย